ค่ะกลับมาติดตามกันต่อนะคะช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารจากทางกรุงเทพมหานครค่ะ
ไปเริ่มต้นกันที่กรุงเทพมหานครนะครับได้วางแผนการท่องเที่ยวในกรุงเทพให้เป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำระดับโลกนะครับซึ่งจะมีการชูในเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณีให้แก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการเที่ยวในกรุงเทพ นายอรรถพรสุวัฒนเดชารองปลัดกรุงเทพมหานครกล่าวถึงแนวคิดร่วมสร้างกรุงเทพสู่เมืองท่องเที่ยวชั้นนำของโลกว่ากรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวได้ร่วมปักธงเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือในการพัฒนากรุงเทพสู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกมีการจัดแสดงด้านศิลปวัฒนธรรมสื่อถึงมรดกการท่องเที่ยวและงานสาธิตทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญานำเสนอแหล่งท่องเที่ยววิถีถิ่นใหม่ๆของเมืองรวม 20 กลุ่มเป็นตัวอย่างเพื่อให้เกิดการต่อยอดเกิดเครือข่ายพัฒนา ที่ผ่านมาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวได้พัฒนางานด้านการท่องเที่ยวโดยจัดกิจกรรมต่างๆในการประสานความร่วมมือภาคีองค์กรเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวของกรุงเทพอาทิกิจกรรมทัศนศึกษาพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สู่การขยายโอกาสทางการตลาดเพื่อเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว ย่านเก่าที่น่าสนใจในกรุงเทพ 5 เส้นทางให้เป็นที่รู้จักกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและผู้ที่เกี่ยวข้อง สำหรับเส้นทาง 5 เส้นทางสามารถเที่ยวได้ 1 วันประกอบด้วย 1. ย่านหนองจอกลาดกระบังชุมชนเกษตรอินทรีย์ตลาดหัวตะเข้ตลาดหลวงแพ่ง 2. บางกอกน้อย ชมขันลงหินบ้านบุวัดสุวรรณราม 3 คลองบางกอกน้อยคลองบางหลวง 4 สวนผักกาด ขออภัยครับสวนผักชานเมืองบางแคคลองบางระมาดชุมชนเกาะศาลเจ้า และ 5 นะครับย่านบางลำพูสวนสันติชัยปราการ ศาลเจ้าพ่อหนูย่านนางเลิ้งบ้านศิลปะบ้านเต้นรำตลาดนางเลิ้ง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพการจัดการท่องเที่ยวส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวเพื่อความเชื่อมั่นโดยจัดศึกษาดูงานพัฒนาและส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวสำหรับองค์กรสมาคมและกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของเมือง 5 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมโครงการ 600 คนเกิดการต่อยอดประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนและชุมชนในการทำงานด้านการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่อง
ไปดูการเร่งการเพิ่มเลนจักรยานในกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครค่ะได้มีการระดมความคิดเห็นร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ หารือถึงแนวทางการส่งเสริมการเดินทางที่ปลอดภัยด้วยการใช้จักรยานนะคะ เพื่อให้เชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชนสาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยในเรื่องดังกล่าวนางอัชราหอสมบัติรองผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครกล่าวว่าปัจจุบันพื้นที่กรุงเทพมหานครมีผู้ใช้จักรยานเพิ่มมากขึ้นซึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงได้มีนโยบายให้รณรงค์การเดินทางในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้มีความปลอดภัยและจะต้องเชื่อมโยงกัน โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานกับระบบขนส่งมวลชนอื่นๆควบคู่กับการส่งเสริมการปลูกจิตสำนึกให้ผู้ใช้รถทั่วไปและผู้ใช้จักรยานให้นึกถึงด้านความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น กรุงเทพมหานครจึงจัดประชุมร่วมกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อหาข้อเสนอร่วมกันที่จะนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานพัฒนาด้านความปลอดภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะผู้ใช้จักรยานค่ะซึ่งเบื้องต้นนั้นสรุปว่าต้องการให้กรุงเทพมหานครเน้นการสร้างเส้นทางจักรยานให้มีเพิ่มมากขึ้นควบคู่กับการส่งเสริมความปลอดภัยไปพร้อมๆกันและควรที่จะต้องดำเนินการให้ต่อเนื่องด้วย อย่างไรก็ตามในตอนนี้กรุงเทพมหานครก็ใส่ใจถึงปริมาณผู้ใช้รถจักรยานเพิ่มมากขึ้นขณะนี้นโยบายการก่อสร้างถนนเส้นใหม่ๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครจึงจะต้องมีการแบ่งเส้นทางพื้นที่ไว้สำหรับช่องจราจรของจักรยานด้วย แต่ในพื้นที่ถนนเส้นเก่าที่ก่อสร้างไปแล้วขณะนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาว่าเส้นทางไหนจะปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มพื้นที่ช่องจราจร ของจักรยานได้บ้างนะคะเพื่อให้การเดินทางด้วยจักรยานเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนอื่นให้มากยิ่งขึ้นและจะค่อยขยายไปให้ทั่วถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไป ขณะที่กรุงเทพมหานครนั้นนะคะได้มีการจัดกิจกรรมประชุมในโครงการการส่งเสริมการเดินทางอย่างยั่งยืนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ค่ะก็เป็นการประชุมในส่วนของสื่อมวลชนแต่ที่ผ่านมานั้นมีการรับฟังความเห็นในภาคกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานหน่วยงานรัฐเอกชนที่ดูแลด้านโครงการโครงสร้างพื้นฐานผู้ใช้รถจักรยานสาธารณะและหน่วยงานที่ดูแลด้านคมนาคมค่ะ
คุณผู้ชมครับทางกรุงเทพมหานครนะครับได้เปิดเวทีประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะในครั้งที่2นะครับเพื่อศึกษาความเหมาะสมเกี่ยวกับการสร้างรถไฟฟ้าในส่วนต่อขยายสีส้มช่วงบางหว่าตลิ่งชันซึ่งจากการลงพื้นที่นะครับก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้มีการสร้างรถไฟฟ้าสำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณมัชฌิมาบุญสมครับ
การจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร เปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการศึกษาความเหมาะสมจัดทำแบบเบื้องต้น และจัดเตรียมเอกสารประกวดราคา โครงการระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร ส่วนต่อขยายสายสีลมตอนที่ 3 บางหว่าตลิ่งชัน เพื่อเปิดตัวโครงการและนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นแก่สาธารณชน รวมถึงรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเบื้องต้น สำหรับโครงการนี้ใช้เวลาในการศึกษาความเหมาะสมมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2557 ถึงเดือนกรกฎาคม 2558 เพื่อพัฒนาศักยภาพในการเดินทางของประชาชนและชุมชนในพื้นที่เขตตลิ่งชันและภาษีเจริญ เพื่อเพิ่มทางเลือกในการเดินทางให้เชื่อมต่อกับระบบการเดินทางอื่น และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ซึ่งกรุงเทพมหานครได้ทำการศึกษาด้านวิศวกรรม ด้านการจราจรและขนส่ง ด้านเศรษฐศาสตร์ และด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งยังได้จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วม ควบคู่กับการศึกษาตลอดโครงการ อาทิ การปรึกษาหารือกับชุมชน การประชุมกลุ่มย่อยในชุมชน การประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตลอดแนวเส้นทาง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่เขตภาษีเจริญและเขตตลิ่งชัน ทางนี้จากการศึกษาแนวทางเลือกในแต่ละปัจจัยพบว่าแนวทางเลือกที่ 1 เหมาะสมที่จะดำเนินการมากที่สุด เนื่องจากมีจุดเริ่มต้นเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับโรงจอด ซึ่งปัจจุบันรถไฟฟ้าสายสีเขียวบริเวณบางหว้าวิ่งไปทางทิศเหนือตามแนวถนนราชพฤกษ์ โดยใช้พื้นที่เกาะกลางถนนซึ่งมีความกว้างเกาะประมาณ 3-3.5 เมตร และสิ้นสุดที่บริเวณทางลาดลงของสะพานข้ามรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ช่วงบางซื่อตลิ่งชัน และรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตลิ่งชันมีนบุรี รวมระยะทางประมาณ 7.5 กิโลเมตร จำนวน 6 สถานี นอกจากนี้โครงสร้างทางวิ่งช่วงทั่วไป เป็นช่วงโครงสร้างทางยกระดับ รองรับรถไฟฟ้า 2 ทาง และเป็นโครงสร้างแบบต่อเนื่อง 3 ช่วงสะพาน ช่วงละ 35 เมตร รวมถึงการวางมาตรการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งเรื่องเสียง ฝุ่นละออง และความปลอดภัยบนท้องถนน ด้านนายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่า ปัจจุบันพื้นที่โครงการส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านจัดสรร ศูนย์อาหาร ร้านค้า แต่ขาดระบบขนส่งมวลชน ทำให้ประชาชนต้องเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรที่ติดขัดบนถนนราชพฤกษ์ โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน ทางนี้จากการที่ได้ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่เขตภาษีเจริญและเขตตลิ่งชัน ส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า เนื่องจากจะทำให้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดอยู่ในขณะนี้เบาบางลง และยังเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ประหยัดค่าใช้จ่าย อย่างไรก็ตามกรุงเทพมหานครจะทำการศึกษาเรื่องผลกระทบที่ประชาชนจะได้รับระหว่างการก่อสร้าง ทั้งเรื่องของการจราจร เสียงรบกวน รวมถึงปัญหาฝุ่นละอองระหว่างการก่อสร้าง
ในขณะที่ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นี้และก็กระจายไปทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะทำให้เกษตรกรในกรุงเทพมหานครนั้นก็ได้คลายความกังวลในเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งไปมากนะคะโดยเฉพาะเกษตรกรฝั่งธนบุรีค่ะที่ได้มีการประสบปัญหาในเรื่องของน้ำที่ค่าความเค็มสูงขึ้นนะคะล่าสุดนี้แนวโน้มก็ว่าจะค่อยๆดีขึ้นแล้วค่ะ ปริมาณฝนรวมโดยเฉลี่ยประจำเดือนกรกฎาคม 2558 จากรายงานของสำนักการระบายน้ำระบุไว้ 174.5 มิลลิเมตร แม้จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยฝนในช่วง 24 ปี 11.4% แต่ฝนที่ตกลงมาปริมาณค่อนข้างเยอะและกระจายทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ช่วยเจือจางค่าความเค็มของน้ำและประกอบกับเขื่อนเหนือแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็มีการผลักดันน้ำเค็มเนื่องจากน้ำทะเลนั้นหนุนด้วย รายงานสถานการณ์น้ำของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครยังระบุค่าความเค็มจากจุดวัดตัวอย่างน้ำวัดล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะที่สถานีวัดตัวอย่างน้ำคลองแจงร้อนวัดได้ 7.2 กรัมต่อลิตรคลองดาวคะนองวัดได้ 4.2 กรัมต่อลิตรคลองบางกอกใหญ่วัดได้ 2.9 กรัมต่อลิตรที่เทเวศวัดได้ 3.2 กรัมต่อลิตรและที่คลองบางเขนใหม่วัดได้ 1.1 กรัมต่อลิตร แม้ว่าส่วนใหญ่ค่าความเค็มยังคงเกินมาตรฐานน้ำที่เหมาะสำหรับพืชที่กำหนดไว้ต้องไม่เกิน 1.2 กรัมต่อลิตรมีเพียงสถานีวัดตัวอย่างน้ำคลองบางเขนใหม่จุดเดียวที่ค่าความเค็มนั้นเหมาะจะใช้รดพืชได้แต่สถานการณ์โดยรวมนั้นมีแนวโน้มที่ค่าความเค็มของน้ำจะมีค่าลดลงเกษตรกรที่ทำสวนย่านฝั่งธนบุรีส่วนหนึ่งจึงยอมรับว่ารู้สึกชื่นใจขึ้น และช่วงที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ก็ได้รีบสำรองน้ำไว้ในท้องร่องสวนเพื่อไว้ใช้สำหรับเกษตรกรรมเพราะเกรงว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงอีกก็เป็นได้
ไปต่อกันที่กรุงเทพมหานครนะครับยังคงมีการรณรงค์นะครับทิ้งขยะทุกวันอาทิตย์อย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการแอบนำขยะไปทิ้งตามคูคลองและนำไปวางทิ้งตามริมถนนเพื่อเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะครับได้จัดทำแผนการจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่และสิ่งของเหลือใช้จากครัวเรือนในชุมชนและหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่เขตซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกในการจัดเก็บและส่งเสริมให้ประชาชนมีการคัดแยกขยะก่อนทิ้งไม่ทิ้งขยะดังกล่าวปะปนกับขยะทั่วไปหรือว่านำไปทิ้งในที่ว่างต่างๆเพื่อให้บ้านเรือนประชาชนถนนหนทางต่างๆมีสภาพแวดล้อมที่ดีถูกสุขลักษณะและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ตามนโยบายรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร สำหรับกำหนดการจัดเก็บขยะจะมีขึ้นทุกวันอาทิตย์ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาจึงขอประชาสัมพันธ์แจ้งผู้พักอาศัยในชุมชนคัดแยกขยะชิ้นใหญ่และสิ่งของเหลือใช้ เช่นโต๊ะเก้าอี้โซฟาที่นอนเก่า ขยะอันตรายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า มูลฝอยรีไซเคิลที่ไม่ใช้ประโยชน์แล้ว และไม่อาจนำไปทิ้งกับรถขนเก็บมูลฝอยประจำวันได้นำออกมาทิ้งณบริเวณจุดพักขยะหน้าบ้านพักอาศัยก่อนเวลา 9 นาฬิกาเพื่อรอเจ้าหน้าที่จัดเก็บตามวันและเวลาที่แจ้ง
ในขณะที่หลังจากที่ประเทศไทยได้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะคะ ซึ่งก็ทำให้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ ปัญหาที่อาจจะตามมาก็คือต้นไม้โค่นล้มนะคะ โดยประชาชนนั้นก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการจอดรถไว้บริเวณต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากคอลัมน์ปัญหาคนกรุงค่ะ
หากประชาชนท่านใดที่ใช้เส้นทางตามถนนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สิ่งที่จะเห็นคือทิวทัศน์ริมสองข้างทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้ สร้างความสวยงามและให้ร่มเงา แต่ทั้งนี้นอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดอันตรายสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนคนกรุง ในช่วงฝนตกพายุเข้า คือการโค่นล้มของต้นไม้ใหญ่ ที่มีมากมายในชุมชนเล็กและชุมชนใหญ่ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงนี้ กรุงเทพมหานครจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังรอระบายในบางพื้นที่ และอาจส่งผลให้เกิดอันตรายจากต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่ริมเส้นทางเกิดโค่นล้ม เนื่องจากลมแรงและฝนตกหนัก อย่างไรก็ตามประชาชนควรหลีกเลี่ยงการจอดรถริมถนนที่มีต้นไม้ใหญ่ เพราะอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน และหากประชาชนท่านใดพบเห็นต้นไม้ใหญ่โค่นล้มและกีดขวางเส้นทางการจราจร สามารถโทรแจ้งได้ที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร เบอร์โทร 199 ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง
พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามสภาพจราจรนะครับ